อรุณรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ
以中文为桥，创意为帆的视听盛宴。本次大科研与创新部、清迈大学联合主办，清迈大学孔子学院
เชียงใหม่เพื่อร่วมเป็นประจักษ์ในการแข่งขันที่เปรียบเสมือน
启动以来，吸引了全泰众多高校学子的踊跃参与。我们为大家介绍本次大赛开幕式的出席嘉宾，部长拉萨蒙女士。
ดร.ลักษมนสมานศิลป์ผู้อำนวยการ
兼 CEO 李金磊先生。
คุณหลี่จิงเหลยผู้ก่อตั้งและ
各位嘉宾、评委、老师们，亲爱的同学们，大家上午好！一直在不断的提升。大家知道，2周前，应中国国家主席中国驻清迈总领馆向莅临现场的各位嘉宾、评委表示诚挚欢迎，向成功晋级。
งานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมปี 2568 ในวันนี้ โครงการจงชิงขับเป็นโครงการที่ในนามของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมในพิธีเปิดการแข่งขัน
นักศึกษาไทยนับพันคนที่ได้มีโอกาสแสดงศักยภาพสร้างสรรค์ผลงาน
สถาบันขงจื่อมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ท่านผู้มีเกียรติคณาจารย์และผู้เข้าร่วมการแข่งขันทุกท่าน ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมแสดงความยินดีกับทุกท่านในงานรอบชิงชนะเลิศของโครงการฉงชิ่งขับการประกวดวิดีโออย่างสร้างสรรค์สำหรับนักศึกษาระดับอุดมศึกษาประจำปีพ.ศ. 2568 ในวันเปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงศักยภาพ ความคิดสร้างสรรค์และพลังของ
ท่านที่ได้กรุณามาร่วมงาน และขอแสดงความยินดีแก่ทีมผู้เข้าแข่งขันทุกท่านที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ
视频 โอเคเรา我们先来试验一遍ทดสอบหนึ่งรอบก่อนนะคะ3 2 1中青杯耶โอเคขอแรงๆหน่อยนะคะขอมีชีวิตชีวาหน่อยนะคะ
วิดีโอสักครู่นะครับ
图案精美的彩绘陶器，安心一辈。这不仅仅是普通的陶罐，这是一段博物馆。你将发现一个拥有5000多
我是队长周子远。
我是队员张一田。
我是队员许元浩。我们来自乌龙塔尼。
大家好，如果说到泰国拥有最
就开篇的那个曲特别有印象，因为他那个就是一开场的那个曲。
参赛选手们、朋友们，大家上午好。
เรียนท่านผู้บริหาร